อ๋อใช่ค่ะชื่อเพลงว่าเจอกันก็พังห่างกันก็ร้ายค่ะ
ยังไงคือชื่อเพลงก็มาในแบบ
เออมาในลุคนี้มันไม่ใช่ลุคใสแล้ว
ใช่ก็จริงๆแล้วเป็นเพลงที่แต่งโดยพี่ฟองเบียร์ค่ะ
อืม อ่
ค่ะ
ก็คือเหมือนพี่เบลก็เป็นไปคุยพี่ฟองเบียร์ว่าเออเนี่ยอยากเขียนเพลงให้แพรวาไหมแล้วก็ออกมาเป็นเพลงแนวนี้หนูก็รู้สึกว่า
า
เออเราควรจะสลัดลุคแบบเด็กๆได้แล้วเราแบบปีนี้ 25แล้วอะไรเงี้ยค่ะจะเบญจเพสแล้ว
เออ อืม อืมแต่ว่ามันสลัดค่อนข้างรุนแรงเลยนะคะสลัด
ค่ะ
ดูโตขึ้นเลยจากแบบรักติด
<laughs> ตอนแรกมันเต้นๆอยู่นะคะ
เออ
ไซเรนใสๆ
เออ
แล้วมันแบบ
อะไร
เออ
มีความด
อย่างเงี้ย
จริงๆแบบ
ราม่าอยู่นะ
ใช่มีความดราม่าค่ะจริงๆอยากจะเป็นตัวแทนแบบฝ่ายหญิงพูดบ้างเพราะส่วนใหญ่เพลงก็จะมีแต่แบบเล่าในมุมมองผู้ชายเนาะแล้วก็อยากจะเป็นเออเราเล่าในมุมมองผู้หญิงบ้างดีกว่า
อืม อืม เออเนื้อ
อันนี้มาจากเรื่องราวของเรามีส่วนออกไอเดียอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะคือ <laughs> เออแต่ว่าเราร้องแต่ว่าเราเป็นคนถ่ายทอดนะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วเราจะเข้าใจอารมณ์ขนาดนั้นได้
ค่ะ
หรือว่าเรา
อย่างไร
ใช่ใช่
เคยผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้ว
เออมีประสบการณ์นะ
จริงๆอ่ะไม่มีแต่ว่าพอเรามาฟังแล้วก็หุ้ยเออว่ะมันเคยเกิดกับเพื่อนเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็ทักไปหาเพื่อนว่า
อ่า
มึงเล่าสิ่งนี้หน่อยสิตอนนั้นมันรู้สึกยังไงนะแล้วก็อืมแล้วก็โอเคโอเคโอเคพอ
เออ
get ประมาณหนึ่ง
แต่คือสำหรับเราไม่เคยเจอประสบการณ์นี้
ใช่ใช่ค่ะไม่เคยเจอเรียกได้ว่าแฟนทุกคนน่ารักค่ะแฟน
เออ เออ
มีใครบ้างอ่ะ
ใช่ค่ะ เฮ้ย หมายถึงว่าที่แฟนเก่าที่ผ่านมาก็ทุกคนน่ารักกับหนูค่ะ
เออ
แล้ววิธีการร้องมันค่อนข้างยากด้วยมันต้องไปเรียนเพิ่มเติมหรือยังไงบ้าง
ก็เลย
ก็จริงๆมันมีความยากอยู่บ้างค่ะแต่ว่าด้วยความที่คีย์เนี่ยโอ๊ยขอโทษค่ะด้วยความที่คีย์เนี่ยเป็นแบบ ตั้งมาจากเราเลยมันก็เลยจะมีความค่อนข้างโอเคกว่ารักติดไซเรนจะไม่สูงขนาดนั้นค่ะ
แสดง
ใช่
ไม่ขึ้นแล้วอืมอืม
ว่าแพรวาก็กลัวว่าแบบว่า
เออ
ใช่กลัวเหนื่อยอะ <laughs> เดี๋ยวไปลองแล้วแบบอ๋อขึ้นไม่ถึงอีกอะไรแบบนี้เออเราก็เอาแบบคีย์ของเราดีกว่า
เออ
ค่ะ
ค่ะ
เอาแสดงว่าพี่เบลก็ให้ดีไซน์ไปเลยว่าจะร้องแบบไหนยังไงเลย
เออ
ใช่ใช่เหมือนเขาก็มาถามเลยว่าน้องประมาณนี้โอเคไหมเหมือนเขาก็ค่อนข้าง input เราอะไรเงี้ยค่ะแบบ
อืม
อืม
จากการที่แบบเหมือนเจอกันบ่อยๆประชุมกันบ่อยๆเขาบอกว่าเออน้องน่าจะมาประมาณนี้นะ
อืม
อืม
อย่างเมื่อกี้พอฟังแล้วคนก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงเราหรือเปล่าเรากลัวตรงนั้นมะ
นั่นน่ะสิถือว่าทุกคนก็ลองเปิดใจฟังดูนะคะ
อืม
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
เออ
ค่ะ
MV จะเป็น
อย่าง MV
อย่างเรื่อง
ประมาณ
ล่ะคะ
ราวใน MV ล่ะ
ไหนอ่ะ
MV มันจะแบบว่ารุนแรงไหมคะ
คะ
อุ้ยไม่รุนแรงคือ MV คือด้วยความที่ว่าเพลงเราเป็นเพลงช้าอย่างเงี้ยเราก็จะเหมือน มีเนื้อเรื่องมีเรื่องราวอย่างงี้ก็จะเป็นเรื่องราวของคู่แฟนคู่หนึ่งที่เหมือนเลิกกันแล้วต้องเหมือนกลับมาเจอกันในวันเกิดของเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมอืม
อืม
อืม
อ่าพระเอก MV คือใครอะครับ
เอ้ยยังบอกไม่ได้
อ่า
อันนี้
เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์
เล่น เล่นเองเลยหรือยังไง
น้อง อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่
นั่นนั่น
อันนั้นพระเอกตัวจริง
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยบ้าเขินแล้ว
ไม่เพลง MV เพลง MV ยังบอกไม่ได้ค่ะอยากให้รอติดตามแต่ว่าเป็น
อ่าเออ
หนุ่มคนหนึ่งที่ฮอตเหมือนกันฮอตเหมือนกัน
เออปล่อยเมื่อไหร่คะทั้งเพลงคะไม่มีเลย
ค่ะ โอ้ยปล่อยเมื่อไหร่นะคะ24 กันยานี้ค่ะก็คือประมาณสิ้นเดือนนี้ค่ะ
อืม อืมอืม
อืม
อ่ะฝากให้ฝากหน่อยสำหรับ
อ่ะฝากติดตามกันหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝาก MV เจอกันก็พังห่างกันก็ร้ายด้วยนะคะร้องโดยแพรวาค่ะชื่อมันยาวนิดนึงเกือบจำไม่ได้
อ่า
<laughs> ค่ะแล้วก็ฝากฟังเพลงด้วยค่ะก็คิดว่าคงจะมีดาวน์โหลดเพลงแล้วก็เดี๋ยวไปเจอทุกคนวันที่ไปโปรโมทอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม
อืมอ่ะ
อ่ะ
อ่ะไปที่เรื่องของพระเอกค่ะ
อ่ะค่ะเข้าประเด็นค่ะ
เข้าประเด็นค่ะกับหน่องค่ะ
เรื่องของพระเอกค่ะเมื่อกี้พระเอกในซีรีส์แล้วอันนี้พระเอก
อันนี้คือเราคบกับเขาจริงไหม
เฮ้ย
<laughs>
แม่อ้อม
ไม่
โอ๊ย
เลย
พี่เดินผ่านมาพี่ได้ยินเขาถามมาพี่เลยถาม
เออเออเออ
อุ๊ยแล้วเราไม่มีแบบไม่มี choice ให้หนูเหมือนตอนสัมภาษณ์ลุงบอยปกรณ์เลยเหรอ
ไม่
ไม่
แบบ
ไม่
ไม่ไม่
พยัก
ไม่
ไม่
หน้าพยัก
เอา
อันนี้เข้า
หน้าอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราก็ดูดิ
ตรงตัวเลย
ดูอยู่
เราก็ต้องดูมีชื่อเราไง
อ่ะไม่อย่างนั้น บอยบอกว่าก็แพรวาก็สนิทกับพี่หน่องแต่ว่า
เออ
อ๋อ
ให้ไปถามเองว่าเขาสนิทกันมากแค่ไหนแต่สนิท
ค่ะ
อืม
แน่นอนอ่ะ
เขา
อืม
อ่ะ
พยักหน้าแล้วด้วย
พี่ขยับมาแล้วนะพี่บทให้แล้วนะ
<laughs> ค่ะก็สนิทกันค่ะสนิทกันจริง
เออ
ไปจับพลัด
ค่ะ
ไปเจอกันยังไงฮะเออ
จับผลูสนิทกันได้ยังไงอ่ะ
โควิดก็ไม่ได้เจอกันมันไปเจอกันยังไง
<laughs> คือจริงๆรู้จักกันอยู่แล้วค่ะเคยไปทำงานด้วยกันที่เกาหลีค่ะ
เออ
อืม
ก็คือสาสบายมาตั้งแต่ตอนนั้น
อุ๊ยไม่เลยค่ะเพิ่งมาเริ่มอุ๊ย โอ๊ยเก็บไว้
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
<laughs> เก็บไว้สัมภาษณ์พี่เขาวันที่13ไหมคะ
อ่ะทำไมเรารู้ว่า
เอ้าทำไม
ทำไมรู้อ่ะ
แสดงว่าเราไปกับเขาเหรอไปบ้านเขาเหรอ
เรารู้หมดเลยคะว่าเขาจะไปไหน
อ่ะแสดงว่าคุยกันแล้วว่า
ไม่เรารู้ว่าพี่ๆจะไปค่ะ
เรา
อ่
เรารู้
ไปขึ้นทำบุญบ้านเขา
า
เราไม่ว่างค่ะ
เออ
เขาเริ่มคุยมานานหรือยังฮะกับพี่น้อง
ก็ สักพักหนึ่งค่ะ
อืม
เออ
เริ่มคุยนี่เริ่มคุยแบบว่าในสถานะไหนเอ่ยแฟนพี่ชายหรือว่า
ค่ะ
แฟน
เฮ้ย
อืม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 ไม่ใช่ค่ะโอ้ยเรื่องสถานะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่หน่องวันที่13นะคะที่สตูดิโอคุณแม่ค่ะ
แต่พี่บอยเขาบอกว่าดูเหมาะกับน้อง
อ่า
เออ
ดีคำนี้
<laughs> หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลุงเขาแบบคิดยังไงทำไมถึงบอกว่าเหมาะ
อืม อ่ะเรียกลุงนี่สนิทมากเลยเนี่ย
หมายถึงว่าพี่บอย
ใช่ใช่หนูเรียกเขาว่าลุงเพราะว่าเขาแบบพอหนูรู้อายุจริงเขาหนูก็ก็ควรจะเป็นลุงนิดนึงอะไรอย่างงี้
อืม อืมแต่เขาค่อนข้างที่จะเปิดรับเรานะฮะครอบครัวเขา
เออ
ก็ค่ะเคยไปเจอค่ะ
แล้วคุยกับเขารู้เรื่องไหมครับ
ค่ะ
กับน้อง
กับน้อง
<laughs> ก็มีรู้บ้างไม่รู้บ้างบางทีค่ะ
ค่ะ
เออ
คือ
เออ
มันไปคลิกกันยังไงแพรวาว่าบอกเออ
หลายคน
เออ
มันคุยกันถูกคออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เขาเป็นคนตลกค่ะเขาเป็นตลกหนูรู้สึกว่าเออจริงๆเราก็ชอบคนตลกนะ
อันนี้คือ
เออ
อันนี้
วิธีจีบของเขาเหรอ ตลกเขาใส่
อืมก็ไม่ไม่เชิงหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
เออ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
มันมีสัญญาณอะไรว่าเขามาจีบ
แต่เขาก็มาเม้น บ่อยนะคะในไอจีเราอะไรเงี้ยเกือบทุกรูปเลย
ใช่ใช่ค่ะ เวลาลงรูปอะไรที่แบบชุดว่ายน้ำเนี่ยเขาจะไม่
อุ้ย
<laughs> เขาก็จะแบบมาเมนซะหน่อยอะไรอย่างงี้
เรื่องโลกอะ
แบบเบาได้เบาอะไรอย่าง
เออห่วง
ใช่
เงี้ยอะไรขนาดนั้น
เหมือนแสดง
ใช่
ก็คือห่วง
ความห่วง
เออห่วงหรือเปล่า
ไม่เออลองไปถามเขาดูนะคะหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่หนูก็ต้อง เล่นแบบอ้าวค่ะเบาแล้วแล้วก็เราก็ต้องเล่นเล่นต่อไปก่อน
ดูเหมือน puppy love เลยเนอะ
เออ
เนาะ
<laughs>
ส่วนใหญ่เราคุยเรื่องอะไรกันบ้าง
เราคุยเรื่องอะไรอุ้ยคุยหลายเรื่องเลยค่ะ
อืม
อืม
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะแบบเรื่องเกมเยอะค่ะเรื่องเกมเรื่องหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
มารู้ตัวตอนไหนว่าเขาจีบ
อืม
หรือเขาเราจีบเขา
เขาอุ้ย
เฮ้ยผู้ชายต้องจีบ
เขาจีบเราสิเอ้ยเขาจีบเราเอ้ย
เออ หลุดแล้วหลุดแล้ว
เอ้ยเอ้ยเราจีบเขาจีบเราแต่ว่าลองไปถามเขาดูว่ายังไงค่ะ
เออ เออ เออ
เออแล้วเราตกลงไหม
แล้วเอาเขาจีบเราแล้วเราโอเคไหม
ตอนนี้ยัง
ก็คือจริงๆมันมีสถานะแต่ว่าลองไปถามเขาดูค่ะ
ว้าว
อ ยากให้ผู้ชายพูดก่อน
ใช่ใช่ ใช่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 
เบื่อการหาอีเวนต์ให้เนี่ย
เอาหนูไปเจออยู่แล้วนี่13 อ่ะ
แต่เรียกว่าเราก็ดูเขาอยู่คุยกับเขาอยู่คนเดียว
เออ
ใช่ใช่ค่ะคน
อืม
แต่ว่าเรียกสื่อให้กู
เดียว
อืม
แล้ว
ถ้าเขาเรียกว่าแฟนเราก็แฟนเลยไหมฮะ
เขาว่ายังไงก็อย่างนั้น
พยักหน้าก็ได้
เหมือน
อืม อืมก็ลองไปถามเขาดูก่อนลองไปถามเขาดูก่อน
อย่างนี้คือเราก็เจอทั้งเฮียบอยเจอทั้งวันใหม่แม่หมดแล้ว
ใช่ค่ะใช่
เจอคุณแม่แล้วคุณแม่ว่าไง
เป็นยังไงบ้างกับครอบครัวนี้
เจอแล้วค่ะก็วันนั้นไปทานข้าวด้วยกันค่ะแล้วหนูเหมือนเป็นเพื่อนหนูเหมือนแบบเป็นเพื่อนวันใหม่ค่ะ <laughs> วันใหม่อะชวนเล่นทุกอย่างด้วยอะไรเงี้ยค่ะจะนั่งข้างๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมกับคุณแม่ล่ะฮะ
อย่างคน
มีหลอกถามกับวันใหม่มา
คุณแม่เขาคุยไหม
หลอกถามในวันใหม่
ค่ะ
มีหลอกถามวันใหม่มะว่าเฮียหน่องเป็นยังไงบ้างเพราะเฮียหน่องค่อนข้างตามใจวันใหม่
อุ้ยไม่ตามใจนะ ดุคือพี่ชายอะดุทั้งสามคนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมแล้วคุณแม่เขาว่าไงบ้าง
อืม คุณแม่ก็โอเคค่ะคุณแม่ก็แบบชอบแบบชวนไปทานข้าวอะไรเงี้ยค่ะ
อื
แสดงว่า
อืม
ม
คุณแม่ก็ไฟเขียว
ไฟเขียวแล้ว
นั่นน่ะสิหนูฝากถามหน่อยค่ะวันที่13
เออ
<laughs> หนูก็อยากรู้ <laughs> ค่ะ
อย่างคนอื่นเข้าใจ
เกรงเกรงไหมคะ
ว่าเราแบบเราเป็นแฟนกันเราก็ไม่ติดใช่ไหม
ก็
อ้าวนี่ก็เข้าใจอ่ะ
อุ้ย
ถามมาตั้งนานเนี่ย เข้าใจแล้วเนี่ย
<laughs> ก็ค่ะ
เออ
ค่ะเลย
ข้าคำถามไหน
เออ
อืม
ค่ะคำถามอะไรเนี่ยค่ะเป็นแฟนกัน
หมายถึงว่าถ้าคนอื่นเข้าใจค่ะแต่ว่าหนูยังไม่ได้ตอบว่าสถานะไหนค่ะ
อ่าว่าเป็นอย่างนั้น
เออแสดงว่าเดี๋ยวถ้าเขาตอบวันที่13เรากลับมาตอบอีกทีหนึ่งได้เลย
เดี๋ยวหนู ใช่ค่ะใช่ค่ะหนูคิดหัวข่าวไว้ให้แล้ว
อันไหนลองพาดสิลองพาดลองพาดหัวดู
ไหนลองไหนลองไหนลองพาดหัวสิ
แพรวารับสนิทหน่อง โบยถามสถานะฝ่ายชาย ประมาณนี้ได้ปะคะได้ไหม
ชอบโบย ชอบโบย
เออวันนี้
แพรวา
เออ
ได้วันนี้ได้
โบยโบย
เออ
เออ
โบย
เออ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 
เอออ่ะ
ค่ะ
แต่ถือว่า happy ใช่ไหมเท่าที่
เนาะกับ
happy ค่ะ happy
คุยกันมาอืมเขาดูแล take care ดีไหมคะ
ดีค่ะ
อืม
อืม
เฮ้ยพี่ต้องหือเลยเดี๋ยวหนูเขินละเอ้ยโอเค
มีมีมี อ่ะมีทริปไปไหนอะไรยังไงกันไหมคะช่วงนี้
ช่วงนี้ยังไม่ค่อยค่ะเพราะว่าเหมือนพอหลังจากช่วงงานไม่มีช่วงนี้หนูอัดแน่นมากๆแทบจะทุกวันเลยค่ะ
อืมไม่มีปัญหาอุปสรรคเรื่องเวลาอะไรอย่างนี้กัน
อืม
ไม่มีเลยค่ะ
เรื่องอายุไม่มีปัญหาใช่ไหม
เออไม่มีค่ะแต่ว่าตั้ง8 ปีแล้วแต่ก็ไม่มีค่ะ
เอา
เขาค่อนข้างแบบหัวใจเด็ก <laughs> ดูแบบวัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะมีมุมแบบแก่ๆบ้างเล็กน้อย
เออ แก่
เราตั้งใจศึกษาเนอะ
ๆศึกษาข้อมูล
นิดนึงก็ต้องเราก็ต้องศึกษานิดนึงเราก็อายุ25แล้วนะ
อืม
ค่ะ
แต่ครอบครัวเราเป็นไงคะเจอพี่หน่องยัง
เจอแล้วค่ะเจอแล้ว
อืมเขาว่าไงบ้างคะ
เขาก็โอเคค่ะเขาก็ถามตอนแรกเขาก็ถามเหมือนพี่แหละว่าเออแบบ
ว่าใคร
ยังไง
ไม่ห่างไปใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอายุอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ